เอาทักษะของบิลเกตส์และเรย์ดาริโอ มา บอกกันนะครับคุณรู้ไหมว่าวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับเจ๋งๆ4ทักษะตอนนี้ทุกคนงงกันไปหมดแล้วนะครับจะเรียนอะไรดีโรงเรียนก็จะปิดกันหมดแล้วนะแล้วนักเรียนจะทำรายการช่วงนี้หาตังค์สิครับใช่ไหมช่วงนี้ทำรายการดีหาตังค์สิครับและถ้าจะมีช่องหนึ่งที่สอนวิชาหาตังค์ได้เจ๋งที่สุดช่องหนึ่งเลยนะครับก็คือช่องนี้แหละนะครับช่องอื่นผมไม่รู้แต่ว่าช่องอื่นเขาจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจอย่างนั้นเขาจะมาบอกข่าวร้ายพวกคุณแต่ผมโฟกัสอย่างเดียว ทำยังไงพวกคุณหาตังค์ได้โอเคเปล่าจบไหมจบไม่งั้นฝากแชร์เลยนะครับเข้ามาแล้วฝากแชร์ วันนี้4ทักษะมีอะไรบ้างต้องขอ ให้เครดิตนะครับให้เครดิตปีเตอร์นะครับไปหามาจนได้นะไอผมอยากจะเขาแบบว่าวันๆก็มานั่งคิดทำไงให้ความฝันคุณบัณฑิตเป็นความจริง <laughs> แล้วมีอะไรแนะนำบ้างมีอะไรแนะนำพี่
ก็ตอนนี้หลายคนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ออนไลน์เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาเป็นร้านค้าแล้วก็มี ขายของออนไลน์จากหน้าออฟไลน์เป็นออนไลน์แล้วก็อยากจะขายของแบบอยากได้ภาพสวยๆอยากจะขายของดีๆอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณคิดดูสิว่า ถ้าวันนี้คุณไลฟ์ขายของแล้วภาพมันไม่สวยอ่ะ คนก็ไม่อยากซื้อนะ
ใช่
โดยเฉพาะแบบ อย่างวันนั้นอย่างของหยกอะครับเวลาเขาขายหยกทีหนึ่งเนี่ยเขาซูมเข้าไปใกล้ๆสวยๆอะไรเงี้ยคนอยากซื้อ
ใช่
เช่นเดียวกันคุณขายเสื้อผ้าคุณอยากให้เห็นเขาเห็นเนื้อผ้าอยากเห็นตะเข็บ ภาพต้องสวยมาก่อนเขาถึงจะซื้อ
ใช่ แล้วคุณรู้ไหมนี่วันนี้จะเอาเคล็ดลับมาบอกในที่สุดแล้วนะคุณขายอะไรรู้เปล่า ถ้า คือของที่คุณขายอันดับแรกเลยวันนี้ผมก็อ่านหนังสือเรื่องการขายมาด้วยวันนี้จะมาสอนพวกคุณด้วยอ่านหนังสือเรื่องการขายมา อย่างที่ปีเตอร์บอกถ้าเกิดภาพมันไม่สวยคนก็ยังไม่อยากซื้อ แล้วจริงๆแล้วคุณขายตัวเอง แล้วถ้าภาพคุณไม่สวย คนก็ไม่อยากซื้อคุณเหมือนกัน คุณ get หรือเปล่าเนี่ยคุณ get หรือเปล่านี่อยากได้ภาพสวยๆไปโปรโมทให้เลยปีเตอร์ไป
ครับปีเตอร์ the producer ครับ
เศรษฐกิจกำลังห่วยแย่โน่นนี่โน่นนี่ไม่สนใจเรื่องนั้นสนใจเหมือนกันแต่ คิดต่อให้คุณอีกอะไรคือ step ต่อไปอะไรที่มันคุณที่คุณควรจะไปนำกระแสโอเคเปล่าไม่เอาคำว่าตามกระแสนะไม่เอาคำว่าตามโลกให้ทันนะไม่เอาคำนั้นนะช่องนี้ไม่เอาตามโลกให้ทันกูเกลียดคำนี้ <laughs> เอาคำว่าฉันนำกระแสไหนพูดตามสิทุกคนเขียนมาให้หมดเลยฉันนำกระแสเฮ้ยทำไมอยู่ดีแรงขึ้นแรงมาวะเมื่อกี้นี่ยังหิวข้าวอยู่เลยตอนนี้ก็ยังหิวอยู่นะ <laughs> วันนี้กินไปแค่มื้อเดียวเอง <laughs> จะผอมอยู่แล้วผอมจะตายอยู่แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเอา4ทักษะนะเนี่ยใครโรงเรียนปิดนะใครมีลูกพี่บอกว่าอยู่เมืองนอกนะโรงเรียนปิดนะเด็กๆทำอะไรดีอะช่วงเนี้ยเรียนสิจ๊ะเรียนออนไลน์สิจ๊ะแล้วก็ต้องรู้ด้วยทักษะจะไปใช้เวลา จะใช้เวลา ให้ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์โอเคป่ะแล้วต้องหา หาสิ่งที่มันใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วผมบอกเลยนะมีทักษะ4ทักษะ ผมสรุปมาจากฟังบิลเกตแล้วก็ฟังเรย์ดาริโอเรย์ดาริโอรู้จักเปล่าเรย์ดาริโอคือ นักลงทุนอันดับต้นๆของโลกเขาช่วงนี้กำลังดังมากเลยเว้ยโหคนสัมภาษณ์กันเต็มไปหมดเลยและทั้งโลก คนระดับ top ๆของโลกนะสัมภาษณ์กันใหญ่เลยเรย์ดาริโอคุณไป search RAY Ray Dalio DALIO Ray Dalio ที่เขียนหนังสือชื่อว่า Principles Principles แปลว่าอะไร Principles แปลว่าหลักการ หลักการใช้ชีวิตหลักการทำธุรกิจเขาเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนั้นผมไปอ่านมาแล้วโคตรเจ๋งหนังสือเล่มนี้สุดยอดแล้ววันนี้เอาสรุปความคิดมาสรุปให้พวกคุณฟังวันนี้ผมอ่านหนังสือหลายเล่มมากเลยวันนี้อยู่บ้านทั้งวันก็นั่งเล่นกีตาร์บ้างอ่านหนังสือบ้างเอาสองอย่างปนกันนะครับแล้วก็ เอามาสอนพวกคุณแล้วก็วันนี้เพิ่งไปอ่านหนังสือเล่มนึงมาเว้ยโคตรดี หนังสือชื่อเล่มนี้ชื่อว่า How to Sell How to Close Every Sale วิธีปิดทุกการขาย วิธีปิดทุกการขายนี่คือหนังสือเล่มนี้ผมก็อ่านแหลกเลยฟับ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าคือเคยสอนไปแล้วในคอร์สชื่อว่าสั่งจิตปิดการขายแต่มีอันบางอันเนี่ยที่แบบว่าต้อง มาเน้นอีกเขาพูดคำนี้มาบอกว่าเลยบอกได้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถขายได้ทุกอย่าง เพราะว่าสิ่งแรกที่คุณขายคือ เพราะว่าคนไม่ได้ซื้อของคนซื้อคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อ คนซื้อคุณเรียบร้อยแล้ว คุณจะขายอะไรก็ได้ เข้าใจปะ คนหนึ่งอะขายได้ทุกอย่าง แต่คือเราก็เลือกขายด้วยแหละเราก็ไม่ได้เลือกไม่อยากจะพูดเรื่องซ้ำๆซากๆเรื่องที่เราไม่อยากพูดใช่ไหม แต่ คุณอะขายได้ทุกอย่างเพราะในที่สุดแล้วคนซื้อคุณก่อน คุณจำคำนี้ไว้ตลอดชีวิตคำนี้แม่งโคตรชัดคนนี้เขาเป็นเซลแมนขายรถที่ขายได้เยอะที่สุดในโลกลง Guinness Book คนเขียนชื่อว่าโจจิราร์ด โจจิราร์ดคุณจำชื่อนี้ไปเลยชื่อนี้แม่งดังมาก Joe Joe Girard J I เอ้ย Girard โจจิราร์ดช่วยเขียนเข้าไปในคอมเมนต์หน่อยดิ เนี่ยสองคนเนี้ย เนี่ยสองคนเนี้ย ช่วยเขียนเข้าไปในคอมเมนต์คนจะได้ไม่ต้องนั่งมาแล้ว 1K วันนี้เอาสอนแพงๆไปเลยนะครับสอนแพงๆคนซื้อคุณก่อนจำไว้ ข้อนี้นี่อย่ามาเถียง อย่ามาเถียงอย่า มาคิด คือถ้าไม่ใช่คิดไปในแนวทางนี้นี่คือ เวลาคนรู้ได้ไงว่าคนแม่งไม่เข้าใจเรื่องเนี้ย ช่วงนี้อะไรขายดีวะ เดี๋ยวกูไปซื้อ hand gel ขาย hand gel บ้าง hand gel ขายดีแล้วขายหน้ากากบ้างเดี๋ยวไปขายอะไรขายดีกูไปหมดเลย แล้วก็มาถามว่าเนี่ย <laughs> แล้วมีคนประมาณบางประเภทที่บอกว่าเนี่ยนะลูกนี้ขายยากจังเพราะว่าเนี่ย เขาก็มามีคนนึงมาคล้ายๆเถียงผมที่ผมคอมเมนต์ที่ความรู้ให้ไปแล้วเขาก็มาเถียงนิดหน่อยบอกว่า เนี่ยช่วงนี้ก็ยากอะนะอาจารย์เพราะว่า หลายๆที่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าต้นทุนอะไรอะซื้อมาต้นทุนก็ต้องแพงหมดอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นก็ได้ เราไม่รู้เราต้องไปซื้อที่ต้นทุนถูกๆอะไรแบบนี้เขาไม่ได้คิดเลยว่าจริงๆอะคนซื้อเขาก่อน ไม่ต้องมาคุยเรื่องนั้นเรื่องราคาเป็นเรื่องหลังจริงๆคนซื้อเขาก่อนและเรื่องนี้เป็นสัจธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วห้ามเถียงใครแล้วคุณคิดไปในทางนั้นเลยแล้วคิดไปก็ได้ทำยังไงให้คนซื้อฉัน แล้วยุคนี้นะมันไม่ใช่ ฟังอีกทีหนึ่ง มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกอันนี้ให้ไปก่อนเลยแล้วกัน ข้อหนึ่งคือคนซื้อคุณก่อน โอเคป่ะคนซื้อคุณก่อน ใครขายตัวเองไม่เป็นนี่คือตายแน่ โอเคป่ะ นี่วันนี้เดี๋ยวจะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สอน เห็นนี่ไหมเห็นไม่วันนี้เตรียมการสอนมายิ่งกว่าเตรียมในคอร์สออนไลน์อีก <laughs> เห็นยังเห็นไอ้คำว่าเศรษฐกิจไหมทุกเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้วันนี้ไปดูหนังสืออีกเล่มหนึ่ง เห็นยังนี่ขึ้นมายังวันนี้ ทักษีเศรษฐกิจมี ผลิตกับเสพโอเคป่ะเศรษฐกิจในทุกเศรษฐกิจส่วนใหญ่คนจะคิดว่ามีแค่ผลิตแล้วก็เสพใช่ไหมมีสองข้างมีแค่มีผลิตฝั่งนี้แล้วก็เสพฝั่งนี้นะครับนี่ตรงนี้เป็นลายมือผมเองนะครับทุกคน <laughs> อ่านออกกันหรือเปล่าเนี่ย อนวรัตน์บอกกำลังสวัสดีค่ะอาจารย์กำลังคิดถึงพอดีค่ะขอบใจมากจ้ะมาแล้วก็ แชร์ไปรัวๆเลยนะครับทุกคน อยากจะรู้ไหมว่าผมไปอ่านอะไรมาแล้วแม่งเจ๋งสุดยอดวันนี้ต้องแชร์เลยต้องบอกมาไลฟ์เลยมันคือหนังสือที่ชื่อว่ามีอีกเล่มหนึ่งหนังสือชื่อว่า To Sell is Human To Sell is Human คือการขาย มันก็คือการเป็นมนุษย์นั่นเอง พูดง่ายๆมันหมายความว่ามนุษย์ทุกคน ก็มีธรรมชาติต้องขายอยู่แล้ว มันการขายเหมือนกับเป็นการต้องกินอ่ะมนุษย์ทุกคนต้องขายของ อย่าไปคิดว่าคำว่าคือคนส่วนใหญ่พอคิดว่าคำว่าขายแม่งจะคิดถึงไอ้เซลแมนที่แม่งตื้อๆหรือว่าใครก็ได้ที่แม่งตื้อเราอยู่นั่นที่เขา น่ารำคาญสุดๆอะไรแบบนี้เขาจะคิดถึงอันนั้นหมดฝรั่งก็เป็นแบบนั้นแล้วบางคนคนส่วนใหญ่แม่งเกลียดคำนี้ด้วยเกลียดคำว่าขาย เห็นป่ะ แต่อย่างที่ผมสอน จริงๆการขายมันคือการช่วยคน มันคือการรับใช้คน คนที่ขายไม่เป็นเขาและยิ่งพวกศิลปินทั้งหลายแหละยิ่งเกลียดคำนี้ใหญ่เลยเขาจะไปรู้สึกว่าแม่งแบบ ต่ำจังเว้ยคนที่แม่งขายนี่แม่งต่ำมันดูเป็นพวกยัดเยียดพวก อะไรง้อคนอื่น ตื้อน่ารำคาญเวลาคนพูดเรื่องเวลาเขา แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเป็น conductor ระดับโลกได้ แล้วเป็น conductor ระดับโลกประเภทที่ว่า มาประเทศตัวเอง ขนาดประเทศกูไม่มีใครสนใจเพลงคลาสสิกเลยไม่มีใครสนใจเลย ผมยังขายตัวเองให้ประเทศนี้ได้เลยผมยังสามารถที่จะมาเป็นคุณรู้เปล่าคนที่เล่นเพลงคลาสสิกส่วนใหญ่ในประเทศไทยคุณรู้จักกี่คนนะ ไม่รู้จักเลย ฉันไม่สนว่าใครเก่งแค่ไหนแต่คุณไม่รู้จักเขาเลยเพราะอะไรเขาขายตัวเองไม่เป็น เขาขายตัวเองไม่เป็นแล้ววันนี้ผมจะสอนวิธีการขายที่แม่งสุดยอดที่สุดสรุปมาล่าวันนี้ผมเพิ่งอ่านมาบิลเกตส์เรย์ดาริโอ แล้วก็แดเนียลพิงค์ที่เขียนหนังสือ To Sell is Human To Sell is Human แปลว่าอะไร To Sell is Human แปลว่า ในการที่ขายมันก็คือการเป็นมนุษย์อย่างหนึ่งแหละ มนุษย์ทุกคนต้องขายหมด แล้วคนที่เขียนนี่ไม่ใช่นักขายนะคนที่เขียนคือคนนักวิจัย แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายไอ้ตรงนี้ให้ฟัง ว่ามันคืออะไร และอีกเรื่องหนึ่งนะก่อนเข้าเรื่อง อันนี้แพงมากเลยตั้งใจฟังดีๆ แพงมาก คุณรู้ไหมว่า ตอนที่ผมเนี่ย จะสร้างตัวขึ้นมา แบบเราก็รู้ว่าเราแบบมีไฟแต่ตอนที่สร้างตัวแบบเด็กๆอะตอนแบบอายุ ไปอเมริกาแรกๆอยากจะสร้างตัวอยากจะไปถึง top เร็วๆเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคนที่แม่งเล่นเกมนั้นนะถึงแม้ต่อให้มึงเก่งแค่ไหนแต่มันคนที่เป็นแบบเราอยากจะเป็นถึง top นะเยอะมาก เยอะมากจนเขาดูไม่ออกว่าใครเป็นใคร แล้วผมก็มาสรุปมาแบบพยายามโอ้โหแม่งเป็นปีๆนะหลายปีนะคิดเกมว่า ทำยังไงวะกูถึงจะได้เป็นแบบ top เขาได้อะ แล้วผมก็สังเกตคนที่ไม่สำเร็จคนที่สำเร็จด้วยแล้วคนที่ไม่สำเร็จผมสังเกตหมดทุกอย่างนะ มันเกี่ยวกับคุณด้วยเรื่องนี้เพราะอะไร ตอนนี้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันหมดเลย ตอนนี้คุณแบบทุกคนแม่งท่วมไปหมดเลยทุกคนเข้ามาในออนไลน์ท่วมกันหมดเลย แล้วมีอะไรที่มันเป็น key ของความสำเร็จที่แม่งไปเร็วที่สุด key นั้นมันคืออะไรมันเหมือนกับผมตอนสร้าง key เดียวกันกับที่ผมตอนสร้างตัวใหญ่ๆยิ่งถ้าแบบพยายามจะเป็น conductor ระดับโลกให้ได้คือแม่งแทบจะเป็นไปไม่ได้นะเว้ยบอกซะก่อนแทบจะเป็นไปไม่ได้ เราต้องใช้เวลานานมาก แล้วความเก่งก็ไม่ช่วยความเก่งอย่างเดียวก็ไม่ช่วยนะมึงจะขยันแค่ไหนเก่งอย่างเดียวก็ไม่ช่วย จนสุดท้ายผมสรุปผมสังเกตได้เลยนะเว้ยจนมาถึงวันเนี้ย มันคืออะไรรู้ป่ะ คำเดียว mentor ผมสังเกตเลยไอคนที่ แม่งไปเร็วคือมันมีใครพยุงเขา มันมีอาจารย์ที่แม่งดังอาจารย์ที่แม่งดังอยู่แล้วอ่ะที่แม่งประสบความสำเร็จสุดแล้วเสร็จแล้วก็ว่าโอเคมาแล้วมี power ด้วยไม่ใช่ดังอย่างเดียวไม่ใช่เป็นครูเฉยๆนะเว้ยแต่มี power ด้วย มี power คืออ่ะกูอุ้มมึงอ่ะมึงให้กูให้โอกาสมึงไป อ๋อมึงเนี่ยเดี๋ยวกู showcase มึงอ่ะคนนี้มาเล่นกับวงกูมาเป็นคนไปอาจารย์เป็น conductor อ่ะ มาเล่นกับวงกูมึงจะได้คนจะได้เห็นมึงเยอะๆต้องเป็นอาจารย์ที่สอนได้และมี power มีอำนาจ มันถึงจะรุ่งซึ่งแม่งผมตอนนั้นเนี่ยผมหาคนแบบนี้ไม่ได้เลยคือไม่เป็นคนไทยหัวเดียวกระเทียมลีบไปอยู่เมืองนอกใครจะมาสนใจอ่ะส่วนใหญ่เขาก็สนใจคนชาติเดียวกันพูดกันตรงๆเลย คนอิตาเลียนแม่งก็จูนกับคนอิตาเลียนคนฟินแลนด์ก็จูนกับคนฟินแลนด์คนอเมริกันก็จูนกับคนอเมริกันจีนก็จูนกับคนจีนญี่ปุ่นก็จูนกับญี่ปุ่น ถ้าเกิดเป็นคนมีอำนาจคนญี่ปุ่นมันก็จะสนใจแต่กับญี่ปุ่น คนไทยมีใครไม่มีผมไปนี่แม่งโคตร โคตรเซ็งอะตอนแรกๆเซ็งมากเลยโคตรอยากหาคนที่มาเป็น mentor ใครอยากมาอุ้มฉันหน่อยมาช่วยฉันหน่อยมาช่วยมาคอยดูแลคอยสอนคอยดันเมื่อฉันมีโอกาสก็ดันให้ฉันไปได้ หัวหาโคตรยาก แต่ว่า นี่เป็นเหตุผลที่ผมสร้างพวก premium program mentor program ขึ้นมาเพราะอะไรผมเห็นลูกศิษย์หลายๆคนตอนนี้ผมบอกได้เลยแม่งโอ้โหมึงจะเกิดนี่เกิดยากมากเลย ถ้าแบบ ถ้าคุณไปสร้างอย่างลูกศิษย์ของผมที่อยู่ในพรีเมียมหรือ mentor program เนี่ยบางคนเนี่ย ผมรู้เลยถ้าผมไม่แชร์นะ หรือถ้าผมไม่ช่วย เขาเกิดยากมาก ผมนึงคิดว่าโอ้โหแม่งมานั่งคิดสร้างตัวตอนนี้เนี่ยมาสร้างตัวใน Facebook ในสื่อโซเชียลตอนนี้แม่งเหนื่อยมากอันนี้ผมไม่ได้ว่าจะมาขายพรีเมียมกับ mentor program เลยเนี่ยเว้ยเพราะเต็มแล้ว <laughs> โคตรเหนื่อย อะไรนะ
ผมก็ไม่อยากแล้วมัน
ถ้าผมปฏิเสธไปหลายคนแล้วบอกตรงโคตรเหนื่อยเข้าใจเปล่าแล้วก็ถ้า private coaching ยังพอได้ private coaching นี่ มีฝรั่งจะมาเรียน mentor program premium program กับผมก็จะไม่เอาด้วยเพราะว่าผมดูแล้วรู้ว่ากูเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากจะไม่เอาไม่ปั้นใครแล้วนะผมไม่การดันคนการปั้นคนนี่โคตรเหนื่อยโอเคเปล่าตอนเอาจะมาเข้ากระบวนการแบบลุงตอนแรกๆที่ผมช่วยลุงแต่ว่าลุงก็ไม่ได้คือลุงมันเก่งที่ว่า เขาจำทุกอย่างที่ผมสอนจริงๆแบบว่า แล้วผมแนะนำพวกคุณได้ถ้าเกิดพวกคุณอยากจะ ในตั้งเป้าหมายว่าอยากจะให้ผมช่วยในลักษณะของช่วย mentor อะไรเงี้ยในอนาคตนะตอนนี้ไม่ค่อยได้รับแล้ว ทำแบบลุงทำ ลุงเรียน audio ผมทุกอันจำได้หมดทุกอัน จำทุกอย่างทุกประโยคเขาผมเองยังจำไม่ได้เลยเขาจำได้หมดเลยว่าอาจารย์เคยพูดคำนี้ใน audio ชุดนี้อาจารย์เคยแล้วเขาเอาไปใช้ในชีวิตด้วย มันต้องแม่นขนาดนั้นมันต้องแล้วคอนเทนต์ของผมมันไม่ใช่เพราะว่าผมมาอีโก้บอกเฮ้ยมึงต้องเรียนตามที่กู แต่ไม่ใช่เพราะว่าผมก็ไปเอาของคนอื่นมาเหมือนกันผมก็ไปเรียนจากคนอื่นแล้วก็เอาใช้กับตัวเองจนรู้ว่าแม่งเป็นสัจธรรมมันใช่ เลยมาสอนต่อถ้าคุณทำตามนั้นคุณก็ได้ผลเพราะฉะนั้นผมมีหน้าที่แค่สกรีนให้พวกคุณเท่านั้นเองเข้าใจเปล่าผมไม่ต้องมานั่งอีโก้ว่ามึงต้องเรียนปรัชญากูเป็นเจ้าเอาสาวเจ้าศาสดากูเป็นนี่มึงต้องเรียนมึงเป็นสาวกกูหรือว่าผมห่วงเรื่องการขายไม่ใช่ รวยพอแล้ว แต่ผมบอกได้เลยเนี่ยคุณไปเรียน อยากจะเตรียมอยากจะเปลี่ยนตัวเองอย่างเร็วใช่ไหม ฟัง audiobook คอร์สไปเรียนซะอันไหนที่มันเกี่ยวกับคุณแล้ววันนี้จะสอน4ทักษะนี้อันนี้สรุปแล้วนะเมื่อกี้นี้ จำไว้เลยสิ่งที่คุณจะทำให้คุณนะก้าวหน้าเร็วที่สุดนะ หา mentor ตอนนี้บางคนอาจจะเข้าตัวไม่ถึงตัวผมแล้วไม่เป็นไรก็ลูกศิษย์ผมก็ได้พวกเนี่ยโปรโมทให้ลูกศิษย์เลยมีอย่างนี้ด้วย <laughs> ไม่ได้ลูกศิษย์ผมก็ได้ไปไต่เต้าขึ้นมาก็ได้ หรือว่าถ้าจะมา private coaching ก็โอเคกับผมเป็นชั่วโมงเป็น 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็น session ไปแต่ว่า จะให้ผมรับเป็นแบบเป็น mentor อยู่กันนานๆนี่คือ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนอกจากจะแบบชายจริงๆแบบสุดยอดจริงๆแต่ประเด็นคือ ผมบอกได้เลย นี่คือ key เลยนะ ยกตัวอย่างสมัยเนี้ยอาจจะได้คุณอาจจะได้อานิสงส์ถ้าคนดังแชร์ของคุณให้ นั่นก็คือเหมือนคุณได้การดัน จากได้โอกาสใหญ่หนึ่งครั้งแต่มันก็ไม่ใช่ปั้งชนะทันทีไม่ใช่มันต้องสม่ำเสมอคุณต้องผลิตงานออกมาสม่ำเสมอสม่ำเสมอสม่ำเสมอแล้วคุณก็จะเริ่มเห็นผลเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคุณควรจะรักในสิ่งที่คุณทำ เข้าใจป่ะคุณควรจะรักในการสิ่งที่ออกมา ให้บางอย่างกับคนให้ความรู้กับคนคุณควรจะรักในสิ่งนั้นแล้วมันคุณจะทำได้ยืนยาวโอเคเปล่าอ่ะโอเคสรุปตรงนี้ดีกว่าสรุปแล้วกัน นี่นิวบอกว่าทุกวันนี้หมอนิวเหมือนมีอาจารย์เป็น mentor ดีมากฟังทุกวันฟังทุกวันแล้วก็ ปรับสมองให้เป็นคนที่แบบว่าคือไงเคล็ดลับมันคืออะไรรู้ป่ะลงมือทำ เพราะถ้าลงมือทำมันไม่ต้องท่องอ่ะ พอลงมือทำมันกลายเป็นตัวคุณเลย มันกลายเป็นตัวคุณ โอเค